สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ชุมทางหลอน สวัสดีครับ สายต่อไป
สวัสดีค่ะพี่จ๊ะ หนูชื่อนิ่มค่ะ หนูไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจริง ๆ ค่ะ
ไม่เป็นไรครับคุณนิ่ม ที่นี่มีพี่กับคุณผู้ฟังอยู่ ค่อยๆเล่ามานะครับ เกิดอะไรขึ้น
คือคุณย่าทวดของหนูเพิ่งเสียไปค่ะ ท่านยกบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งให้หนู หนูเลยต้องไปดูแล แล้วหนูก็เจอของของท่านชิ้นหนึ่งค่ะ เป็นกล่องดนตรีไม้เก่าๆ แกะสลักสวยมาก แต่ก็น่ากลัวในเวลาเดียวกัน
แล้วมันน่ากลัวยังไงครับ คุณนิ่ม
คืนแรกที่หนูนอนที่นั่น หนูได้ยินเสียงมันเล่นเองค่ะ เป็นทำนองเพลงที่เศร้าและโหยหวนมาก หนูตกใจตื่น แล้วเสียงก็เงียบไป แต่พอหนูจะหลับต่อ หนูเห็นเงาดำๆตะคุ่มๆยืนอยู่ในมุมห้อง จ้องมาที่หนูค่ะ
แล้วคุณทำยังไงครับ
หนูสวดมนต์ค่ะ สวดจนเผลอหลับไป พอตื่นเช้ามา กล่องดนตรีใบนั้น มันย้ายจากบนโต๊ะ มาวางอยู่ข้างๆหมอนหนูเลยค่ะพี่กะ เหมือนมีคนเอามาวางให้อ่ะ
นี่มันชัดเจนมาก แล้วคุณได้ลองเอาไปทิ้งหรือทำอะไรกับมันหรือยังครับ
ลองแล้วค่ะ หนูเอามันไปทิ้งที่กองขยะท้ายซอย แต่พอหนูกลับมาถึงบ้าน มันก็กลับมาวางอยู่ที่เดิม หนูเลยลองเอาไปฝังดินหลังบ้าน แต่พอตกกลางคืน หนูได้ยินเสียงคนขุดดิน หนูแอบมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วก็เห็นเงาตะคุ่มคุมอันเดิมกำลังขุดเอากล่องดนตรีขึ้นมา แล้วก็หันมามองที่หน้าต่างห้องหนูค่ะพี่จ๊ะ
มันเหมือนกับว่าคุณเป็นเจ้าของมันแล้ว แล้วมันจะไม่ยอมไปจากคุณ คุณเคยถามญาติๆไหมครับว่ากล่องใบนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร
ถามแล้วค่ะ ไม่มีใครรู้เลย แต่หนูเจอไดอารี่เก่าๆของย่าทวด ท่านเขียนเกี่ยวกับกล่องใบนี้ไว้ ท่านบอกว่ามันไม่ใช่ของของตระกูลเรา แต่เป็นของที่ท่านได้รับมาจากเพื่อนอีกที
ได้รับมา หมายความว่ายังไงครับ
ท่านเขียนว่า กล่องใบนี้คือพันธนาการ มันกักขังบางสิ่งที่หิวโหยเอาไว้ มันจะคอยหลอกหลอนผู้ครอบครองทำให้หวาดกลัวทำให้โดดเดี่ยว จนกว่าผู้ครอบครองจะทนไม่ไหว และทำพิธีส่งมอบ
พิธีส่งมอบ มันคืออะไรครับคุณนิ่ม
กฎของมันคือ ผู้ครอบครองต้องหาผู้รับมรดกคนต่อไป โดยการเล่าเรื่องราวทั้งหมดของคำสาปนี้ ให้ใครสักคนที่ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ด้วยความเห็นอกเห็นใจ
เดี๋ยวนะ คุณกำลังจะบอกว่าการที่คุณโทรมาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง มันคือ
ใช่ค่ะ มันคือพิธีรกรรม พี่จ๊ะเป็นผู้ฟังที่ดีมาก พี่เห็นใจหนู พี่เชื่อเรื่องของหนู พี่มีคุณสมบัติครบทุกอย่าง ตอนนี้หน้าที่ของหนูจบลงแล้ว ขอบคุณนะคะ ผู้รับมรดกคนต่อไป ขอให้โชคดีกับเพื่อนใหม่ของคุณนะคะ
นี่ ไม่จริง ท่านผู้ฟังครับ เรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ใช่การเล่าเรื่อง แต่มันคือการส่งต่อ เธอไม่ได้โทรมาขอความช่วยเหลือ เธอโทรมาหาเหยื่อคนต่อไป และคนนั้นก็คือผม คนที่นั่งฟังเรื่องของเธอด้วยความเห็นใจ ผมถูกเลือกแล้ว นั่นมันเสียงอะไร มันดังมาจากในสตูดิโอของผมเอง